แล้วมือเลือกอยู่
เดี๋ยวมือเลือกอยู่เฮือนพี่น้อง หมานหมานหมาน มา มา เอากุ้งมาก้อย อ่ะ เพราะว่ามันเต้นไปแล้ว เอามาใส่ ให้พ่อใส่ตะกร้า
เต้นไปใส่
บาดนี่ เจ็บจับเข้าปากเลยบ่
ต้องผ่ากลางลงจากบาดเนาะ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะจ้า บ่ได้เจอกันหลายมื้อเลย ก้อยก็บ่ได้ลงคลิปเลยจ้ะ พอดีมานอนอยู่เฮือนพ่อกับแม่ ไอ้คลื่นโทรศัพท์มันบ่ค่อยมี สัญญาณบ่ค่อยดี โหลดคลิปก็ยากจ้ะ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็สิพากันมาลากแยงกับพ่อกับไอ้พงษ์ พ่อเฒ่ากับลูกเขยกำลังเฮ็ดด่าง ซ้อน สิลงไปลาก ซ้อน ไอ้ลากกุ้ง เพิ่งมาฮอดจ้ะ กำลังเตรียมอุปกรณ์กันเลย มาลุ้นกันว่าสิหมานหรือบ่หมาน มา ลุยกันเลย มาลุ้นกัน นี่พี่น้อง เป็นสระอยู่หลังป่าปาล์ม สวนปาล์ม นี่ก็สวนยาง สวนยางตัวนี้ก็ก้อยเคยตัดอยู่จ้ะพี่น้อง
โอ้ย แยงก็น้อยไปเนาะ
เอาลากคลองอยู่น้อยหน่อย
แยงแดะแยงเขียวนะ อยู่ตรงสะพัง
ยางบ่ได้ มันอันนั้น มันเฉียงไหม มือ
อีพ่อลอยบ่นะ น้ำลึกบ่
น้ำคือตื้นนี่ว่าน้ำคือตื้นวะ ตม
ลากเอากอบัวไปละ ต้นมะม่วง
ติดคอเนี่ย
ด่าง ด่างน้อยๆ ติดตะขอบ่พอ
โย่ มือพ่อลงไปลากสระกับบ่บอย ได้สองสามตัว
บ่ ได้สระเฮาป่าเนาะ
ตอนนี้น่ะบัวบัวอยู่นี่นะ
เอาแหมาหว่าน มา มา มาลุ้นกัน ปลาเนี่ย นี่ฮะปลาซิวบ่พ่อนะ ป้าปลากระเดิด มีบ่พ่อกุ้ง ป้า
มีอยู่
อู้ปลากระเดิดนะ
มันก็
ไปทอดไปทอด
เอาแนวออกก่อน เอาแนว
กุ้ง
เอาไอ้ระวังตัวบางใหญ่นึงฮะกุ้ง ระวังซ่าวออกเด้อ ค่อยๆซ่าวเอาสิเอานั้น มัน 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 ที่ขึ้นมาทางเทิงอ๋อพกบักใหญ่ <laughs> ถึกๆ บาดแรกแฮกมัน ได้ปลากระเดิดนำเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ พ่อมากบอกว่าบ่เคยได้แบบนี้นะ มีแต่กุ้งฝอย
ป้า กุ้งงามขนาด ป้า โตบักใหญ่ขาว กุ้งเต้น พี่น้องเบิ่ง บาดเดียว มา มาต่อเลย เดี๋ยวเอาเมือให้ปันเลือกอยู่เฮือน มัน
เลือก เออ เก็บขี้เหงื่อออกนำ
หอยเด้อ เฉพาะหอยก็ปล่อยลงเลยเนาะ
ปล่อยเลย
หอยก็มี กุ้งก็มีจ้ะพี่น้อง หอยปล่อยลงเลยพ่อ โอ้ย เบิ่ง บาทเดียว เอาจากบาทนี้
กุ้งใหญ่พร้อมนะ
กุ้งใหญ่พร้อม บ่แม่นกุ้งฝอย โตบักงามงามเลย ก้อยกุ้งเต้นเนาะ หอยก็มี ปลากระเดิดก็มีพ่อ พี่น้องเบิ่ง บาทเดียว
นี่ก็ขุดท่อเขา
พ่อเฒ่ากับลูกเขย ไปต่อ
นะ
เอาลงไปอีก เลิกบ่ มันติด
มันลอยแล้วผมนะ
ลอยแล้ว
<laughs> มาพี่น้อง มาเอากุ้งไปก้อยเด้อจ้ะ กุ้งเต้นสดๆเลย เมือกะสิก้อยกินเที่ยงพอดีเลยจ้ะ นี่ก็พากัน
ตามจริงนะ ตรงนี้ว่ามันอยู่ต่ำ
เพราะเทโตสูงเนาะ <laughs> เพราะเทโตสูงต้องไปอยู่ลุ่ม เพิ่นโตเตี้ย
โอ้ บรรยากาศนี่แหละ
การทะเล
พ่อนี่
เข้าบ่ได้ได้เลย มาแล้วเข้า ก็บอก
บ่มีคนมาลากนะมั้งพ่อ
เอาในจอม ไปรัดเรา
แต่เก่าไอ้ไพรัดเรามาลากดี ลากซุมื้อหลายมันก็บ่ได้ละกุ้ง
ขึ้นรถ
มา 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 มา
ป่านนี้เลย ชวนเอารถ
มาบาทที่สอง เอาอีพ่อก็บ่ต้องพึ่งเอาค่ะ ให้พ่อถ่าย ให้พ่อพึ่ง ให้เบิ่งพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่ง ป้า
แล้วมือเลือกอยู่
เดี๋ยวมือเลือกอยู่เฮือนพี่น้อง หมาน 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 มา มา เอากุ้งมาก้อย อ่ะ เพราะว่ามันเต้นไปแล้ว เอามาใส่ ให้พ่อใส่ตะกร้า
เต้นไปใส่
บาทนี่ จับเข้าปากเลยบ่
ต้องผ่ากลางลงจากบาดเนาะ ดอนขอบนะ หรือไปขึ้นแจ้นั่นก็ได้ บาทหนึ่ง
ไปเดี๋ยวค่อยผ่ากลางตอนสุดท้าย
โอ้ ได้การ
ได้การ เขาว่า <laughs> ได้การ
บ่เคยได้จักเทื่อได้มานี่ <laughs> หาก็ได้
มาบาดนี้หมานบ่ มารอบนี้หมาน
โอ้
โอ้ย กุ้งงามขนาดพี่น้อง
ตัวใหญ่พร้อม
ตัวใหญ่พร้อมได้ บ่แม่นฝอยเนาะพ่อเนาะ
นี่
บาท 2 บาท
2 บาท
เคิ่งกะยัง
ต้องมีคนเลือก
ลุยบาทต่อไป เอาระยะสั้นเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าลากมาคืนนี้แล้วก็สิลากผ่ากลางเบิ่งเพิ่นเนาะ ปลาลูกคอกบ่ไอ้ ปลากระบอนดีอยู่จ้ะพี่น้อง มีคนมาตึกแหอยู่จ้ะ ปลา 2 บาทเคิ่งกะยัง โอ้ย หินกัดค่ะ
เมื่อพ่อสิเอาโทรศัพท์พ่อถ่าย
มา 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 ขึ้นมา ที่สาม สั้นๆ จอมๆ พี่น้อง อุ้ย
กุ้งเต้น กุ้งเต้น
เอาอีกบาทหนึ่งก็สิพากันเมือแล้วเนาะ
โอ้ย
โอ้ หลายขนาด เฮ็ดครัวบ่ โรยตำบักหุ่งเนาะ
โอ้ย ปลา
ปลาขึ้น
เอาแห
โอ้ย มื้อนั้นน่ะ
แหที่ผมเมื่อวานน่ะสิได้เบิดนี่
พี่น้องเบิ่ง
เอากลางมาครับ
เดี๋ยวเมือฮอดเฮือนก็สิเทใส่กะละมังให้พี่น้องเบิ่งอีก เมือเลือกกับแม่ เอาอีกก่อนเนาะ จักบาท
น้ำก็ว่าไปกลางกอบัวนี่บ่
เออ ไว้เลย เอาไปเลย มันบ่ซ้ำ
นั่น มาบังกล้องเฮ็ดหยัง สมุนก็มานำ
ขึ้นนี่บ่ครับ
แยงสั้นๆ หนึ่งไปนี่เนาะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โอ้ย
บ่ได้ซ้ำบ่พอ
บ่ได้อยู่ ได้อยู่ ข้างพ่อนะครับ เดี๋ยวปลาคอ
คอบ่
ปลาคอ
อู้ ได้ปลาคอมันมัน นึกว่าสิบ่ได้
สอนหลุด
ด่างซ้อนกะหลุด ปลาคอพี่น้อง ตัวใหญ่บ่อ้าย
โอ้ย
อยู่ฟังนี่พ่อ
นั่นเด้ตัวน้อย
บ่น้อยพ่อ ซ้ำใหญ่อยู่
สองตัวซั่นล่ะ
บ่
บ่
คันว่ากัน ตัวนี้ซ้ำนิ้วโป้มือนี่นะ
นี่ครับ นี่อยู่ข้างพ่อนะ เออ อยู่
อุ้ย พ่อซีนแห้งแท้
หอยก็งาม
มา มา หมาน หมาน ตกใจไหมก็กัน
คือเป็นตามแห้งอยู่วะ
เนาะ บวนบุกขึ้นมาพอเนาะ
เออ ผมเห็นตัวนี้
ตัวเดียวกันเนาะ ตัวน้อย
โอ้ คือติด
เอาขึ้นทางเอาไว้แคม โอ้ย ด่างซ้อนกันรุดพอดี ยังบ่ฮอดเป้าหมายซ้ำ
โอ้ย คือจังตับแห้งอยู่นะเนาะ
สุดแล้วครับ สุดแล้วผมเลยได้ เข้าบ่ได้ครับ มันติดแห แหหลาย ติดเนี่ย ผมเลยไม่เคยตัดแล้วก็พอมา
บาดนี้ก็สิพากันเมือแล้วพี่น้อง
โอ้
หลายบ่อ้าย พี่ลึก พี่ลึก โพดโพ กุ้ง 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 ตาสะออนคัก
โอ้ ปลาลูกคอกหลายขนาด
กำลังเลี้ยงไว้อยู่เนี่ย
ใหญ่
ใหญ่นะได เจ้าหนึ่งชิวสี่เลย
กุ้ง
โอ้ย
มาฮอดเฮือนละ ปลา
โอ้ย มีแต่ปลา ได้ปลาคอนำ
ใส่นี่ไง
เอาไปปล่อย
เออ
เอ้ย หินกัดพี่น้อง เลือกบ่ไหว เดี๋ยวไปเอาหม้อให้แม่ก่อน
เออ หม้อมา หาแนวมาใส่ปลากระเดิดก่อน
เอาหม้อให้แม่ มาใส่อันกุ้งก่อนพี่น้อง ว้าย ตาย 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 หิน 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 หินหลายคักแม่ เอาหม้อใหญ่เลย เอาหม้อบางใหญ่เลย พอเอาแนวใส่ปลากระเดิดนำบ่ มา อยู่แบบบานๆ เนาะพี่น้อง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ก้อยบ่แม่
ก้อยมีต้นหอม
มีอะไรเมื่อวานนี้เขาบ่ได้ใส่หมด บ่ แม่น อ่ะ แม่ เอาใส่ปลากระเดิดกันนะ
เห็นอยู่บ่ก้อย
อันนี้ใส่กุ้ง เห็น อยู่พอยานบ่เห็น <laughs> พอยานพี่น้องบ่เห็นกุ้งนำพี่น้อง <laughs> เบิ่ง หลายแท้ๆ นี้ บ่เห็นจังใด เต้นดงๆ นี่
คือเอามาน้อยแท้
กินหลาย
4 บาทเนาะพ่อเนาะ ลัก 4 บาท
เอากระเดิดเอามาหมกก้อย
ยายตุ่นมันแท้ยายตุ่น
<laughs> มาเด้อ มากินกุ้งพี่ อ่ะ พี่น้อง
เก็บลูกประโคมไปก่อน
เก็บเลือกกับแม่ก่อนพี่น้อง
เอาน้ำฉีดใส่ลงก้อย
ช่วยกัน
เอา ช่วยกันสองเฒ่า
ดึงแล้วไว้
บ่ได้กินข้าว หิวข้าวบ่พ่อ
หิวปานใด
ก้อยพี่น้อง
โอ้ ลูกปลาค่อ
ก้อยแน่ คั่วแน่ คั่วไว้กินตำหุ่ง ลาก 4 บาทเลยนี่นะ เลือกแล้วแล้ว ตัวที่ยังบ่เลือก อันนั้นก็ปลาขี้เดิด นี่กุ้ง ได้ตั้งเยอะพี่น้อง ก้อยก้อย เอาแม่ปลาซิวเอาออก ใส่ปลา
เอาเฮ็ดหยังก้อยนำกัน
บ่ แม่สิก้อยบ่ ป๊าด กุ้งงามขนาดพี่น้อง ลาก 4 บาท อันนี้แบ่งไปให้อันคนฮู้จักนำจ้ะนี่ แบ่งไปให้เพิ่นนำ ถุงนึงเนาะแม่เนาะ คันลากอีกก็สิได้อยู่จ้ะ พากันหิวข้าวแล้ว เฮ็ดงานยังบ่ได้กินข้าว เอาเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ก้อยและครอบครัวในคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า